อย่างเช่นว่าถ่านขวดเนี่ยครับ ผมทำให้เป็นเม็ด มันเท่าๆ กันครับ โดยการกรองใช้ตาข่ายสองชั้น แล้วก็ได้เป็นก้อนเท่าๆ กัน ก็ไปทำเป็นถ่านกรองน้ำ ซึ่งถ่านกรองน้ำนี่ครับ ก็ขายกันกิโลหนึ่งอัน 95 บาท ถึง 120 บาท มันมีตามไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ เป็นไซส์มันมีเล็ก กลาง แล้วก็ใหญ่ ใหญ่ก็ขนาดตาข่าย 1 เซน ที่ว่าให้มันลงนะครับ ซึ่งก็ใช้สามชั้น สามชั้นเนี่ย พาไปกรองน้ำมันนะครับ ไอ้ถ่านเนี่ยจากโลหนึ่งเราเคยขายได้โลหนึ่ง 10 กว่าบาทนะครับ 14 บาท 15 บาท แต่ว่าพอไปทำมันเนี่ยครับ พอไปแปรรูปนิดเดียวเนี่ยครับ ก็ซื้อกันเนี่ย 90 บาทถึง 95 บาทถึง 120 130 เลยครับ ตามใน YouTube ก็มีครับ <laughs> เอ็นเด็กลงมาบอกว่าถ่านกรองน้ำ แล้วก็โลหนึ่ง 120
ดูคอนเทนต์แบบเต็มๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ